นี่วันเกิดทิกเกอร์ เราจะมาทำภารกิจให้ของขวัญทิกเกอร์กัน ไปดูกัน ก็ถึงสยามทุกคนแล้วด้วยนะคะคน เราจะไปดู Care Bear ว่ามีอะไรที่คิดว่าไม่ถูกใจ ไปดูกัน ก็ถึงรับนะทุกคนเราจะเข้าไปดูกันนะ นี่นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ ตัวนี้ทิกเกอร์มี เอามาดูกันค่ะทุกคน ก็มีนะคะในบ้านแต่ว่าเป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่แบบอันนั้น
ทิกเกอร์จะชอบไหม
ทิกเกอร์น่าจะชอบเพราะทิกเกอร์มีตัวนี้อยู่ในบ้าน ปริมาณเยอะๆนี่ไงทุกคน ตัวเนี้ยมันน่ารักนะ นี่มันไม่อยู่เลย มันตกไปที่พื้นนะ อันนี้นะคะทุกคนเราจะไปจ่ายตังค์แล้ว เงินตัวเองนะอย่าว่าเงินตัวเองนะคะ เสียตังค์มาเสียตังค์ มันคงจะสวยแบบสวยสวยสวยไปเลยเลยนะ
ใหญ่มาเล็กหมด
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ว้าว แล้วใครจะมีแกะของฉันไหมเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้ค่ะ
เคอรี่โทรมา รับเลย
ว้าวว้าวหายตัวหายตัว
ขอบคุณค่ะ
นี่นะทุกคนปกติที่ก็จะซื้อชานมไข่มุกนะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้กินไข่มุกได้กินอาทิตย์ละแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ยแต่อันนี้เป็นวันพิเศษก็เลยจะได้กินนะคะ นะคะทุกคนเราก็เขียนป้ายนะคะ เดี๋ยวมีของขวัญก็พร้อม อันนี้ก็พร้อม ไปดูเลยค่ะว่า จะมายัง ถ่ายล้อเลยถ่ายล้อเลย
ไร
ไหนได้ชูป้ายดูดิเขาได้ของขวัญด้วย
ใช่เหรอ
ยังไม่ได้พูดเลย
นี่แน่เลยอะไรนะ
พูดพูดพูดอะไรอะไรเดี๋ยวแกะแกะ อะไรนะดูดีๆดูดีๆคืออะไร
อะไร มันคือตุ๊กตา Care Bear แน่นอน Care Bear จิ๋ว ใช่ไหม อะไรเนี่ยไม่บอก
แกะเลยด้วยแกะเลยนะ
ว่าเป็นบิ๊กซอง
บางซีนด้วย อุ้ยมองไม่เห็นหรอก
ไม่เชื่อไม่อะไร
ให้ไหนพูดอีกก่อนพูดก่อนพูดก่อนพูดก่อน
ตุ๊กตา Care Bear
เปิดเลย
ว่าไม่ใช่นะเป็นการ์ดมากกว่าการ์ดเออบอล
เปิดเล ย
ว่าละตุ๊กตา Care Bear แน่เลย
เปิดเลยเอาเปิดเอาไว้
หนูไม่รู้นะซื้อให้อย่าว่าแล้วต้องซื้อให้ ชอบก็ชอบนะ ทำไมอ่ะ ได้ ดีมากซื้อให้ฟรีเนาะ thank you เราไปขายต่อที่โรงเรียนดีกว่า
น้องชายแล้ว
ไปละไปละ
ทิกเกอร์เขินก็เลยพูดไม่ออกจริงๆคนชื่อพี่แบร์เกิดทิกเกอร์ทุกคนก็มีเซอร์ไพรส์นะคะทุกคน
เห็นแล้วแบบแล้ว
นี่นะคะทุกคนเป็นน้ำนะทุกคน มาทิกเกอร์กินเลยน้ำอะไร
โอ้ยฝาหกฝาหก อะไรอ่ะ
ลองกินดูก่อนลองกินดูก่อนนะคะ เอาฟูเลย
แค่อ่านก็
ลองกินก่อนถูกใจแน่นอนฮะ
หวานความ หวานร้อยอ่ะกิน
นี่
ทีมีตัดขอเขาทุกคนดูดิซื้อแล้วไม่ให้ลูก
เราทำฝาดูสิได้สัก
คนด้วยคนด้วยโอ้โห
คนก่อนกินนะครับคุณดีว้าว
มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยโอ้ยแกะแล้วแบบนี้แกะเร็ว หวานร้อยแต่มันจะอร่อยหรือเปล่า มาชิมเลยดีกว่าเนี่ยซื้อเลยไม่บอกเลย
มากินเลยกินเลยกินเลย
นี่เห็นมี
อ้าวไม่ต้องบอกไม่เซอร์ไพรส์หรอ
ได้กลิ่นมะนาวแน่นอนอ่ะแบบน้ำ
อันนี้มันส้มจี๊ดทิกเกอร์ ส้มจี๊ด จี๊ด
เฮ้ยอร่อย
ส้มจี๊ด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 
เฮ้ย พี่อร่อยนะ หวานเจี๊ยบ
ไหนชู Care Bear พร้อมกับน้ำเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ดเหมือนกันเลย
เนี่ยแค่แบบตัวกระจิ้วอ่ะให้ตัวใหญ่ๆก็ได้
เย้เป็นไง กินเลยกิน Care Bear ด้วย
สำหรับวันนี้ก็ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์
ไม่ต้องเอาของขึ้นมา
ไม่เอาไม่เอา เพราะว่าคิดอยู่แล้วว่าต้องทำแบบนี้ ไปละไปละ ขอตัวไปกินน้ำก่อนกด subscribe ด้วยบาย